น้องวีจิเปลี่ยนไปหลังเจอกุ้งพลอย ทางด้านคุณพ่อส่งทนายเตือนไม่หยุด ปัจจุบันถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วนั้น แต่ด้วยความเป็นพ่อแม่ มีลูกที่ต้องดูแล ก็เรียกได้ว่าทำหน้าที่กันอย่างไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียว โดยที่เรานั้นทราบกันดีว่าน้องวีจิอยู่ในความดูแลตามกฎหมายของคุณพ่อหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ ซึ่งเป็นผู้ปกครอง โดยคุณแม่กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติ สามารถเจอลูกได้เดือนละ2ครั้ง ที่คุณศรรามบอกว่าเหมาะสมแล้ว กุ้งพลอยก็ได้เจอน้องวีจิ และโพสต์คลิปลงอินสตาแกรม ซึ่งมีความสุขกับลูกสาว โดยพากันทำกิจกรรมเช่น วิ่งเล่น แปะสติกเกอร์ ทำขนม ต่อยมวย ขับมอเตอร์ไซค์เด็ก และป้อนข้าวอร่อยๆ โดยงานนี้หนุ่มศรรามบอกไว้ว่า คือผมไม่ได้เห็นเองนะครับ ผมไปทำงานกลับมาเจอลูก ก็ถามเขาว่าทำไมเขาหงอยๆ พี่เลี้ยงก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะ คือเครื่องทำขนมมันช็อต แล้วมันช็อตอยู่ ผมก็ถามว่าวีจิโดนอะไรบ้างหรือเปล่า พี่เลี้ยงก็บอกว่าไม่โดนอะไร คือผมเองก็เป็นห่วงนะครับ ผมคิดว่าในวัยของวีจิ สิ่งที่เขาจะต้องเสริมนอกจากการเรียนรู้ปัจจุบันนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องว่ายน้ำ เพราะว่าตั้งแต่มาเขาก็ไม่ได้ว่ายน้ำอีกเลย และสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็คือภาษาอังกฤษ ส่วนอะไรที่มันผาดโผนหรือไม่ปลอดภัย ผมค่อนข้างเป็นห่วงลูก ก็คงต้องฝากที่ปรึกษาทางกฎหมาย แล้วก็พี่เลี้ยงเป็นคนสื่อสารกับเขาว่า เราไม่อยากให้น้องเล่นอะไรที่มันผาดโผน หรืออะไรที่มันดูไม่ค่อยปลอดภัย ทั้งที่มันยังไม่ถึงวัยเขา หรืออะไรที่มันยังไม่ใช่ตัวเขา ถ้าถึงเวลาที่เขาชอบอะไรแล้ว เราค่อยให้เขาเลือก บางทีเขาอาจจะไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ ไม่อยากต่อยมวยก็ได้ ไม่อยากจะใส่กางเกง เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง เขาอาจจะอยากแต่งตัวสวยๆ อยากจะถักเปียสวยๆ อยากจะใส่ชุดสวยๆ คือปล่อยเขา ถ้าถามว่ากลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีกไหม ไม่ครับ เพราะว่าผมทำดีที่สุดทุกอย่างแล้วครับ ส่วนกุ้งพลอยได้โพสต์ว่า บังเอิญเกิดมามีแสงในตัว คนไม่มีแสงไม่เข้าใจหรอก แค่นั่งนิ่งๆ แสงก็สาดส่องเป็นแสงสีทองส่องประกาย ขอบพระคุณดราม่าที่ทำให้แม่ปังปุริเย่ กำไรกำราบท้าวเวสสุวรรณ แม่จะสร้างประติมากรรมใหม่ให้ลูกดู เอาเป็นว่า ทุบกันไม่หยุด อย่างไรเผือกร้อนอย่างเราก็เป็นกำลังใจทุกฝ่ายแล้วกันเนอะ